สวัสดีทุกคนนะคะ coachrapat รพัฒนามรมงคลนะคะ ภาษาเยอรมันมันส์สนุกนะคะ ห้า ประโยคบอกรู้สึกไม่สบายนะคะ ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวันนี้ เริ่มจากประโยคที่หนึ่งเลยนะคะ Ich muss ins Krankenhaus Ich muss ins Krankenhaus แปลว่าฉันเนี่ยจะต้องแบบไปที่โรงพยาบาลนะคะ ประโยคที่สองค่ะ Mir ist übel Mir ist übel ก็คือฉันรู้สึกแบบไม่ไม่สบายนะคะ ประโยคที่สามนะคะ Es tut hier weh นะคะ คุณอาจจะชี้ไปตรงไหนก็ได้ที่คุณเจ็บนะคะ Es tut hier weh ก็คือมันเจ็บตรงเนี้ยนะคะ ประโยคที่สี่ค่ะทุกคน Ich muss sofort zum Arzt Ich muss sofort zum Arzt แปลว่าฉันน่ะจะต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ ทันทีทันใดเลยนะคะ แล้วก็ประโยคที่ห้านะคะ Ruf einen Krankenwagen Ruf einen Krankenwagen แปลว่า ให้โทรนะคะ ให้โทรเรียกรถพยาบาลนะคะเอาละค่ะ หวังว่า ห้า ประโยคนี้นะคะ ทุกคนจะเอาไปฝึกนะคะ แล้วก็ไปเผื่อใช้ได้นะคะ ในสถานการณ์จริงนะคะ แต่ว่าก็อย่าขอให้ได้ใช้เลยนะคะเอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ ภาษาเยอรมันมันส์สนุกนะคะ แล้วก็ YouTube Channel coachrapat นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีนะคะ